ครับ
เกม วันนี้มีสมัครสมาชิกหน้าดินเรา 16 คันนะครับ เป็นเงิน 1,600 บาท
เกมสายหน้าดิน
ปลาเกมนะครับ สายหน้าดินเราจะจัดรางวัลปลาเกม 2 รางวัล
บรรยายโดยป๋าเหล็ก
ที่หนึ่ง 800ที่สอง400แล้วปลาใหญ่ 400 นะครับ เป็น1,600พอดี ส่วนอึ่งไข่50 100 200เดี๋ยวผมจะรวมจำนวนให้นะครับ อยู่กับพี่จ๋านะครับ ว่ามีกี่คันนะครับโอเคนะ
15 คันเนี่ย
จำนวนสายที่เข้าแข่งขันมีกี่สายครับ
โอเคครับผม
มันมี 15คันเด้อ
50 100 200ครับผม
ครับ50 100 200
25 คัน
16สิ
16มาจากไสนี่ขีดออกแล้วนี่ เนี่ยนับเลยเนี่ย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15เออว่ะ
นั่น
น่ะ
ไอ้อันที่มีบ่มี แม่นตัวนี้นี่เรียกกับมีนี่มีผู้ใดอีกคนหนึง
โอเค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 
เอาของข่อยมานี่
เอาของเจ้าไป
เบอร์ 14 เบอร์15เบอร์ 15มาเนี่ย
บ่ยังกับที่สอง 300 พี่เด็ก กับที่สอง300กับจบ
เออที่สอง300 ก็ได้
กับที่สองครับที่สองสามร้อย
เบอร์ 10เบอร์บ่ตรงกันบ่
บ่กัน 400 บ่ที่สอง
มาตรงมาตรงมาตรง
โอ้นี่
300บัด
พระนันชีทรงปาสักเข้าสู่
เบอร์ 14 บาทนี่ มันจะมีอย่างนี้นะมันมีรางวัลปลาใหญ่ ปลาไซส์ 3.5 ปลาเล็กสุดนะครับที่จะได้รับถ้วยเย็นนี้นะครับ
เอาเล่นปลา
กรุณาแนมกล้องด้วยครับ ประกาศหน่อยครับ
เอา 3.5 กับปลาใหญ่นะ
3.5 ครับเพราะว่าถ้วยผมทำมา 3.5 ครับ
เออโอเค
แล้วก็ปลาเล็กสุด ปลาสูงสุด
หัวปะ ปลาเล็กสุดมันไม่มีมันมีเงินแค่นี้
ปาเล็กสุด
ไม่คือใครก็ช่างคือมีถ้วยให้เย็นนี้ครับครับถ้วยเย็น
อ๋อมีถ้วยให้แต่ไม่มีรางวัลไม่มีเงินรางวัลโอเค
ปลาเล็กสุด ครับผมไม่
โอเคโอเคโอเค
น้ำหน่วยเขาจัดมาให้ครับถ้วยครับ
อ๋อโอเคโอเค ปลาสวายเล็กสุดหรือปลาอะไร ปลา
ปัด
ทุกตัวช่างได้หมดยกเว้นปลาบึกนะครับเหมือนกติกาบอกแหละครับมันขี้เกียจอัด
ปลาใครอัดปลากรุณาตะโกนนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายวิดีโอให้ครับ